การสูญเสียนักแสดงชั้นครูพระเอกในตำนานเอก สรพงศ์ ชาตรีที่จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งปอดสิริอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ท่ามกลางความอาลัยของครอบครัว รวมถึงบุคคลในวงการที่มีโอกาสได้ร่วมงาน ซึ่งวันนี้ได้มีการเคลื่อนร่างเอก สรพงศ์ ชาตรีออกมาจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เวลา สิบสี่นาฬิกา มาถึงวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีโดยมีไทด์ เอกพันธ์ได้เป็นคนถือพวงหรีด และลูกสาวขวัญ พิมพ์อัปสรถือกระถางธูป ภรรยาดวงเดือน จิไธสงค์ถือตะเกียง นำหน้าขบวน และมีเจ้าหน้าที่ถือรูปถ่ายขนาดใหญ่ของสรพงศ์ ชาตรีที่มีรูปภาพหน้ายิ้มเป็นภาพจำของคนไทย โดยได้นำโลงบรรจุร่างสรพงศ์ ชาตรียกเข้าจุดตั้งศพณศาลากลางน้ำ ต่อจากนั้นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาได้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ เอก สรพงศ์ ชาตรี ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับ ภายในงานยังมีเพื่อนร่วมวงการอย่างกรุงศรีวิไล โยทัศวรรณ อีทดวงใจ อ้อยจิรวดี สมบัติเมธานี ชรินนันทนาคร จิ๊บวสุ จ้าจ๋าพริมรตา และจิ๊กนวรัตน์เป็นต้น
มาทราบเอาเดือนกว่าๆนี่เองค่ะ
ค่ะ
ทราบเอาก่อนที่พี่ต้อยเสียค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนตอนที่ทราบนี่คือคืออาการของอาเอกทรุดหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
ก็พี่ก็ฟังข่าวแล้วก็ถามเพื่อนสนิทนะคะเขาบอกว่าพี่เอกกล้วยน้ำว้า สำลักกล้วยน้ำว้านั่นแหละค่ะตั้งแต่บัดนั้น พี่ก็อธิษฐานจิตเลยว่าโอ้ขออย่าให้พี่เอกเป็นอะไรเลยนะเพราะช่วงนั้นเนี่ยไม่มีใครสามารถเข้าไปเยี่ยมพี่เอกได้เลยเพราะเราต้องรู้ตัวเราเนาะเราไม่ได้สะอาดพอที่จะเข้าไปหาพี่เอกอะค่ะคนเราคบกันมาสี่สิบกว่าปีอะถ้ารู้คนหนึ่งเป็นอะไรใครจะไม่อยากไป
ค่ะ
สักครั้งหนึ่งก็ยังดีจริงไหมคะแต่มันไม่มีโอกาสน่ะ
ค่ะ
มันมัน มันไม่มีโอกาสจริงๆอะมารู้ครั้งนี้ก็คือ ไปแล้วอะบอกเลยว่า <laughs> มันก็วูบเนาะ เราเคยทำงานแล้วก็รู้จักกันมากับพี่เอกนานนมมากแล้วก็ เคย เสี่ยงตายกันมาหลายครั้งในการแสดง พี่เอกก็คอยปกป้องดูแลเรามาตลอด ขี่ม้าจะตกพี่เอกก็คอยพยุง ลงเรือเรือจะล่มพี่เอกก็ต้องคอยช่วย คือเขาปกป้องเราตลอดเวลาเขาไม่ได้เป็นพระเอกที่เห็นแก่ตัวเลยค่ะเขาดูแลคนข้างเคียงหมด สมควรที่เป็นพระเอกจริงๆอะค่ะพี่เอก ทำให้พี่ได้ตุ๊กตาทองในเรื่องถ้าเธอยังมีรัก ซึ่งเรื่องนี้นางเอกชื่อลำดวน พี่เอกได้บอกกับพี่ว่า ถ้าพี่อยากได้ตุ๊กตาทอง พี่ต้องไม่ใช่นวรัตน์ยุคตนันพี่ต้องเป็นลำดวนผู้หญิงคนนี้ให้ได้ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ในเรื่องเนี่ย ถูกข่มขืน แล้วพี่ต้องเล่นให้ได้อะ แล้วพี่เอกเนี่ยต้องเป็นคนบอกพี่ เวลาพี่เล่นไม่ถึงเนี่ยพี่เอกก็จะบอกเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ โดยที่พี่เอกเนี่ย คู่กับพี่แล้วก็ท่านมุ้ยเป็นผู้กำกับ โอ้ยทำให้พี่รู้สึกว่าเรื่องนี้ พี่ตัดสินใจในใจเลยว่าพี่ไม่น่าเล่นเลยอะพี่โดนพี่เอกดุโดนท่านมุ้ยว่าตลอดเวลาทั้งเรื่องไม่มีความสุขเลย แต่สุดท้ายเวลาเรื่องนี้เข้าประกวดแล้วพี่กับพี่เอกได้ตุ๊กตาทองอะทำให้พี่รู้สึกว่าพี่อยากจะดึงเวลานั้นกลับมาแล้วก็กราบพี่เอกมากๆเลยค่ะ ส่วนหนึ่งเป็นนวรัตน์ยุตนันท์ได้ก็เพราะพี่เอก ถ้าเราไม่มีคู่ข้างเคียง คู่หูที่ดีพาเราไป เราก็คงไปไม่รอด ค่ะเราได้คู่หูและเพื่อนที่คอยสนับสนุนเรา เราเราไม่ลืมพี่เอกเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
นอกจากนั้นด้านโยทัศวรรณและคุณพิมพ์อัปสรเทียมเสวตลูกสาวก็ได้เปิดใจถึงการจากไปในครั้งนี้
อย่างที่ทุกคน อาจจะไม่ได้ทราบมาก่อน ก็เพราะว่าเป็นความประสงค์ของทางคุณพ่อที่ ที่เอ่อไม่อยากให้แบบทุกคนเป็นห่วงอะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อก็จริงๆแล้วอย่างที่เห็นก็คือจะเป็นคนแข็งแรงมากๆเนี่ยค่ะ เราก็ คิดว่าเดี๋ยวพอรักษาแล้วก็กลับมา ทำงานเหมือนเดิมแข็งแรงเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้บอกใครทุกครั้งที่ไปที่กองอย่างเงี้ย คุณพ่อจะแบบ หกสูงคุณพ่อจะแบบ คือแข็งแรงมากๆอ่ะใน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 อายุประมาณเนี้ยเราก็คิดว่าเขาเขาเดี๋ยวเขาก็หาย แต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ทราบแน่ชัดค่ะว่าเป็นอะไรกันแน่ จากที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าแบบ ก็มีอาการป่วยนิดๆหน่อยๆอะนะคะ ก็เริ่มเหมือนกับว่า อืม ช้าลง เริ่มแบบเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้เดินเหินได้สะดวกเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องบอกว่าคุณพ่อเป็นคนแข็งแรงทั้งร่างกายนะคะแล้วก็จิตใจ
ในสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินี
แล้วก็
ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
กำลังใจดีตลอดค่ะแม้กระทั่ง แม้กระทั่งวินาทีเมื่อวานที่แบบเป็นวินาทีสุดท้าย
สยามบรมราชกุมารีนะครับ
ก็ไปแบบ ไปแบบกำลังใจดี
พวงมาลาหลวงในธิดา
จากปกติอะค่ะที่
พวงมาลาหลวงในสมเด็จ
ทุกครั้งที่ไป ความดันคุณพ่อก็จะเราก็จะเห็นว่าอยู่ประมาณแบบร้อยสี่สิบร้อย
พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ ขัตติยราช
สามสิบคือก็จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยค่ะ
นารีรัตนราชกัญญา
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือความดันตก
นะครับ แล้วก็ใน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริพันธร
ประมาณ ตอนที่เราเข้าไปอะค่ะประมาณเจ็ดสิบคือรู้เลยว่า
รัศมี
มัน
และในพระองค์พระวงศานุวงศ์นะครับ
ลดกว่าเดิมเยอะค่ะแล้วก็คุณหมอก็บอกเลยว่าแบบเหมือนกับพยายาม
โปรดจากทุกๆพระองค์ และในการนี้
พยายามปั๊มพยายามช่วยแต่ว่าไม่ขึ้น
พระเจ้าวงเธอพระองค์เจ้าโสมสวลี
แล้วก็วินาทีที่เข้าไปจับมือคุณพ่อค่ะ ทุกครั้งที่เข้าไปจับมือคุณพ่อจะอุ่น
ทรงอยู่ พระองค์ท่านก็จะโปรดให้มี
แต่เมื่อวานอะ มือคุณพ่อเย็น
ผู้เชิ
เราก็พยายามบีบอะค่ะให้ ให้เหมือนมืออุ่นขึ้นแต่เราก็รู้สึกว่าแบบใจเสียเพราะว่าปกติอะมืออุ่น แต่เมื่อวานอะมือเย็นคุณพ่อก็เหมือนกับว่าสู้มาเยอะแล้วอะแล้วก็คุณหมอก็ยังบอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเหมือนกับถ้าความดันตกนานขนาดเนี้ยแต่ร่างกายคุณพ่อคือแข็งแรงมากก็เลยเราไม่ได้ถอดเครื่องนะคะก็คือคุณพ่อยังแบบยังอยู่ยังยังเหมือนกับว่าอยู่ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งแบบค่อยๆสู้สุดๆค่ะ
ซึ่งในขณะนี้ก็มีการสวดอภิธรรมคืนแรก และหลังจากนี้ทายาทจะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศล หนึ่งร้อย วัน และกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะดำเนินการขอพระราชทานเพลิงศพต่อไป ทีมข่าวขอแสดงความเสียใจกับการจากไปด้วยค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ